เอาละค่ะต่อจากเบรกที่แล้วนะคะเราพูดถึงเรื่องความมั่นใจแล้วก็เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนนะคะที่กังวลว่ากับความมั่นใจของตัวเองเนี่ยวันนี้ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำและพูดคุยกับเราด้วยใช่ไหมคะโน้ต
ใช่ค่ะ อีกหนึ่ง lady นะคะที่จะมาดึงความมั่นใจของสาวๆ กลับคืนมานะคะ ต้องขอต้อนรับคุณครูเปิ้ลค่ะ คุณสุดารัตน์ศรีสุรการนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาศักยภาพ ด้วยศิลปะการแสดงและก็จิตวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคร
ครูเปิ้ลแนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยค่ะ
ู
ค่ะคุณครูเปิ้ลนะคะคุณครูสอนศิลปะการแสดงสถาบันสอนศิลปะการแสดงเพื่อพัฒนาศักยภาพ IDEO Performing Arts ค่ะ
โหไม่อยากจะเชื่อเลยเนอะว่าการแสดงนี่มันเกี่ยวข้องกันกับเรื่องของความมั่นใจไม่มั่นใจมันมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่มันทำให้ผู้คนทุกวันนี้มีความมั่นใจหรือไม่มั่นใจในสังคม
ความมั่นใจเนี่ยมันอยู่ที่3ปัจจัยหลักๆเลยนะคะปัจจัยแรกเนี่ยก็เกิดจากกรรมพันธุ์
อืม
สังเกตไหมคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้นำ
มันเป็นกรรมพันธุ์ ค่ะ
ลูกก็มักจะเป็นผู้นำด้วย
อืม
แต่ว่าก็ไม่เสมอไปค่ะเพราะว่าก็ยังมีปัจจัยอื่นนั่นก็คือในเรื่องของจิตใจสภาพจิตใจถ้าเผื่อว่าเราเป็นคนที่แบบเหมือนเกิดมาแล้วมีความมั่นใจอ่ะคือบางเด็กบางคนเนาะเอาถูกไปโยนทิ้งในสถานที่ที่แบบโอ้โหไม่น่าจะเติบโตได้เธอก็สามารถที่จะเติบโตขึ้นมาได้ก็แสดงว่าพื้นอารมณ์พื้นจิตใจของเขาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ติดตัวมาดีนะคะ
คือมาตั้งแต่เกิดมายังไงเขาจะมีลักษณะนิสัยคล้ายๆแบบนี้ยังแบบนี้มาเลยเหรอคะ
ใช่สภาพจิตใจหมายถึงว่าความคิดด้วยค่ะคือถ้าเผื่อว่ามีคนมาพูดไม่ดีกับเราแต่กลับว่าพูดไม่ดียังไงก็ทำร้ายจิตใจไม่ได้เหมือนเป็นคนที่คิด
อืม อืม
อืม
บวกโดยตั้งแต่เกิดเลย
คือจิตใจเข้มแข็ง
จิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งมี self-esteem ที่ดีมาตั้งแต่เกิดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
สองแล้วเนาะมีแบบมีกรรมพันธุ์เนาะเรื่องของ
ค่ะ อืม
ค่ะ
bio นะคะไซโคก็คือจิตใจเมื่อกี้และโซ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เชียลก็คือพื้นฐานครอบครัวค่ะคือมีการเลี้ยงดูยังไงเติบโตมายังไงมีการปรับพฤติกรรมเด็กๆเป็นยังไงบ้างสภาพโรงเรียนสิ่งแวดล้อมที่เติบโตมา อันนี้ก็คือเป็น3ส่วนที่จะฟอร์มบุคลิกภาพให้เราเป็นคนมั่นใจหรือไม่มั่นใจทั้งในระดับลึกเลยค่ะ
ค่ะก็คือมี bio คือกรรมพันธุ์ไซโคคือทางด้านของจิตวิทยาต่างๆแล้วก็โซเชียลก็คือสังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองคราวนี้ที่พูดมาปัจจัยต่างๆก็คือปัจจัยแรกประมาณ
ใช่ไซโค ใช่โซเชียล
30% ปัจจัยอื่นๆล่ะคะ
ใช่ ปัจจัยอื่นๆก็เช่นกันค่ะ30 30 30ก็คือจะเป็น3ส่วนที่เท่าๆกันค่ะ
และอีก10 นี่คือลดให้หรือว่ายังไง
อ๋อคือก็ทอนๆกันไป <laughs> ใช่ค่ะก็คือเฉลี่ยกันไปค่ะ
ค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยในเรื่องของกรรมพันธุ์ตรงนี้เราคงจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะว่าเราถูกเป็นมรดกที่ตกทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่มาถึงในเรื่องของข้างในของเราบ้างดีกว่ามันเกี่ยวข้องยังไงคะกับความมั่นใจ
อยู่ที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาที่เขาเรียกว่ามีมุมมองกับสถานการณ์ยังไง
อืม
อย่างบางคนเนี่ยไปพูดหน้าฉัน
อืม
เพื่อนหลับ เรามองมุมนี้บางทีสมมติว่าคุณไดพูดหน้าชั้นแล้วเพื่อนหลับคุณไดคิดยังไงคะ
อันนี้ปกตินะคะ ถ้ามีคนหลับก็จะเดินไปปลุกค่ะ
<laughs>
เพราะรู้สึกว่า
เหมือนกันเลย
เธอฟังนะ
เฮ้ยยูฟังสิอะไรแบบเนี้ย
ต้องเรียกอ่ะ
แปลว่าเด็กหญิงคนนี้นะคะเป็นคนที่มี core belief กับตัวเองเนี่ยดีมาก
อื
หมายถึงความเชื่อฝังลึกอะค่ะในเรื่องของจิตใจที่มองตัวเองว่าเฮ้ยฉันเป็นคนน่าสนใจฉันเป็นคนที่พูดในสิ่งที่มีคุณค่าเพราะฉะนั้นต่อให้คนหลับไม่เป็นไร
ม อืม
ไปปลุกให้เขา
ค่ะ
ปลุกเธอมาฟังสิสิ่งที่ฉัน
ฟังได้
ดีมาก
กำลังพูดอยู่มีคุณค่านะ
ตื่นนะคะ
ความมั่นใจจากภายในขนาดนี้ค่ะอันนี้เข้าข่ายแบบบางทีเป็นคนรู้สึกว่าเอ๊ะกลายเป็นคนหลงตัวเองนะคะกับ
<laughs> ค่ะ
self-esteem เนี่ย
หลงตัวเองนี่ไม่เหมือนกันค่ะถ้าหลงตัวเองคือพยายามกลบความไม่มั่นใจ
ค่ะ
อ
ลึกๆค่ะก็เลยต้องพยายามสร้างให้คนอื่นเข้าใจว่าเราเนี่ยมั่นใจ
ืม
ถ้าตรงเนี้ยเรารู้สึกดี ก็จะไม่ค่อยมีอะไรที่ทำลายความมั่นใจของเราได้
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีอีก 30% ที่สำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของการเลี้ยงดู อยากรู้ว่าสิ่งแวดล้อมการเลี้ยงดูต่างๆมีผลมากๆสำหรับมนุษย์เราเองตั้งแต่ช่วงไหนวัยไหนที่สำคัญที่สุดคะ
ใช่ ช่วงที่จะฟอร์มบุคลิกภาพของเราเลยคือ0 ถึง 8 ขวบคือเด็กเด็กช่วงนี้อะค่ะคือเกิดมาเนี่ยเขาจะยังไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนยังไงแต่
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเขาทำของตกแล้วแม่บอกมันโอเคลูกมันโอเคไม่เป็นไรนะหนูเจ็บหรือเปล่าแม่แสดงความรักเขาก็จะมองว่าอ๋อแม่รักฉัน
อืม
ฉันเป็นคนน่ารักโลกใบนี้ปลอดภัยเขาก็จะมีคนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองไปไหนก็จะไม่คอยระแวงคนไม่ก็จะกล้าทักคน
อื ม ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดทำของตกแล้วคุณแม่ดุเหรอคะแล้วหรือบางคนคุณแม่ถึงขั้นทำโทษอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ถ้าทำโทษเขาก็อาจจะมีมุมมองว่าฉันทำอะไรก็ผิดฉันทำแค่เรื่องแค่นี้ก็ผิดหรือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดอยู่แล้วคือต้องระวังมากขึ้นคุณแม่ใช้อารมณ์กับเขาเขาจะคิดว่าโอ๊ยคุณแม่โกรธเขาคุณแม่เกลียดเขาเขาเป็นคนไม่น่ารัก
โอ้ซึ่งวัยนั้นก่อน8ขวบนี่คือพ่อแม่คือโลกทั้งใบของเขาเลยนะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อลูกมากที่สุด
โลกทั้งใบ ใช่เป็น key performance อะค่ะ
งั้นอย่างนี้ถ้าช่วงก่อน8ขวบการตอบสนองของพ่อแม่มีผลต่อความรู้สึกนึกคิดในช่วงที่เหลือของชีวิตของลูกแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีการเลี้ยงดูยังไงที่จะ ทำให้ลูกของเรามี self-esteem ดีที่สุดค่ะ
อืมเวลาที่เกิดเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะเกิดขึ้นในบ้านหรือว่าเขามีความอะอย่างนี้ดีกว่าเรื่องของความสำเร็จละกันสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เช่นตื่นมาเก็บที่นอนด้วยตัวเอง
ใช่ เก่งจังเลยลูกมีความพยายามลูกทำได้แต่ว่าเวลาชื่นชมต้องชื่นชมกับสิ่งที่เขาทำดีนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ให้เขาทำดีอย่าเอาความดีของเขาเป็นเงื่อนไขเช่นเหมือนแบบว่าถ้าเผื่อว่าลูกไม่ทำดีแม่จะไม่รักอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คือแม่รักลูกเสมอถ้าลูกเป็นคนที่มีความพยายามมีความแบบตั้งใจดีแบบเนี้ยค่ะเขา
ค่ะ อืม อื ม อ
คุณ
ก็จะมีความ
ืม
แม่คะ
มั่นใจ
ถ้าเกิดตื่นมาคุณแม่คะเมื่อคืนหนูขอโทษหนูตื่นไปห้องน้ำไม่ทันหนูฉี่รดที่นอน
แม่ขอบคุณนะคะที่ลูกพูดความจริง
อื
แล้ววันหลังลูกจะแก้ไขยังไงคะเดี๋ยวคุณแม่จะช่วยเรามาช่วยกันคิดดีไหมว่าครั้งต่อไปเราจะทำยังไงให้ไม่ฉี่รดที่นอนอย่าง
ม
ก็เหมือนพูดชมเชยในความเป็นจริงถึงสิ่งที่เขาทำ
นี้ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เขาก็จะมีความมั่นใจในการที่จะพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเขาก็จะกล้าบอก
อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะดุลูกไงคะเวลาลูกทำผิดเราก็ดุไม่ได้สิ
เออตีได้ไหมอ่ะดุยัง
อืมมาตรฐานตรงไหนอ่ะเออ
อ่า
ไงตีได้ไหม
จริงๆดุได้ดุได้
แนะนำเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่าใช้อารมณ์ค่ะถ้าใช้อารมณ์เขาจะเข้าใจว่าแม่โกรธเขา
อืม
แม่ไม่รักเขาแต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่ใช้อารมณ์เราแค่แบบ ซีเรียสขึ้นว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้นะลูก
ทำแค่เสียงเข้มขึ้นก็พอ
เข้มขึ้นก็พอแล้วเขาก็จะรู้แล้วว่าโอ้ยสิ่งนี้ทำไม่ได้หรือแค่เราเมินพฤติกรรมที่ไม่ดีเช่นเขาพูดไม่เพราะพูดไม่เพราะปุ๊บแล้วเราไม่อยากให้เขาพูดไม่เพราะอีก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ฟังทำไมไม่ฟังเขา
เราก็ต้องไม่สนใจในจุดนี้ของเขาพฤติกรรมที่ไม่ได้รับการตอบสนองจะหายไปค่ะ
อืม
จะบอกว่าภาษากายของพ่อแม่นะสำคัญแล้วก็ใหญ่กว่าคำพูดเยอะเลย
อืม
ใช่ใช่ตัวอย่างที่ดี
ค่ะ
แค่ไม่สนใจแค่หันหลังให้หรืออะไรเงี้ย
เขาจะรู้สึกได้เลย
ลูกจะเปลี่ยนทันทีใช่หรือเปลี่ยนน้ำเสียง
และอย่างนี้สภาพแวดล้อมแล้วก็สังคมอะคะแล้วก็เรียกว่าพฤติกรรมที่ติดมาเกิดเขาปลูกฝังมาเป็นแบบนี้มันเปลี่ยนแปลงกันได้ไหมคะ
เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ คือถ้าเผื่อว่าในทฤษฎีของ Humanism นะคะ เขาจะบอกว่ามนุษย์เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้เสมอ
ค่ะ
ทุกวินาที
ค่ะ
วินาทีหน้าเนี่ยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นคนใหม่ได้เลยจะอายุ
อืม อืม
อืม
60 จะอายุ 70 คุณก็สามารถที่จะปรับความคิดและปรับพฤติกรรมเพื่อที่จะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้เสมอ
อืม อืม
ถ้าสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวย อยู่ในสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
อยู่ในเพื่อนบุคคลที่พร้อมที่จะปรับให้เราพัฒนาได้
ปรับยังไงคะวินาทีหน้าแล้วก็ให้เป็นเราคนใหม่ต่อไปไม่ต้องกลับมาเป็นคนเดิมแบบที่ไม่
อืม
work อีกอะไรเงี้ยค่ะ
พูดอย่างนี้แล้วจะดูเหมือนธรรมะธรรมโมนิดนึงนะคะ ก็คือเหมือนเป็นหลักมงคลชีวิตเลยอะ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือไม่คบคนพาลเขาจะมีคำพูดเขาเรียกว่า mastermind นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มบุคคลที่จะพัฒนาเราทั้งในด้านจิตใจ
อืม
สติปัญญา ความรู้สึกความคิด
อืม
ค่ะ
ค่ะเราเหมือนเป็นลูกหลานของสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเรากล้าปรับ
ค่ะ
พฤติกรรมตัวเอง ด้วยการพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น
อืม
ค่ะ
แน่นอนว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอน
คุณผู้ชมหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเริ่มตั้งแต่วินาทีต่อไปเลย
อืม
อืม
ให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่จากที่เคยแบบโอ๊ยไม่มั่นใจเนี่ย
อืม
อืม
ควรต้องทำยังไงเริ่มจากอะไรก่อนคะ
ใช่การปรับนะคะจะมี 2 จุดที่เราต้องปรับ
ค่ะ
จุดแรกเนี่ยก็คือภายนอกภายนอกก็คือบุคลิกภาพภายนอกทั้งหมด
ค่ะ
เขาบอกว่า mind and body are one ถ้าปรับร่างกายปุ๊บจิตใจมันจะถูกหลอก
ยก
ว่า
อืม
ตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ต้องเปลี่ยน สมมติทุกคนลองพูดว่าตัวเองมั่นใจในตัวเอง แต่ว่านั่งอย่างนี้สิคะ นั่งอย่างนี้ค่ะ
มั่นใจในตัว
มั่นใจในตัวเอง
ฉันมั่นใจ
เอง
มั่นใจในตัว
จังเลย
มั่นใจจัง
เอง
มั่นใจจัง
เลยฉันมั่นใจ
ใช่มั่นใจจังรู้สึก
มั่นใจมันเหมือนห่อเหี่ยวนะคะ
มั่นใจไหมขนลุกเลย
มันดูหดๆเหมือนหอยทากนะ
ใช่ใช่รู้สึกมั่นใจไหมแล้วเชื่อไหมว่าเราทำแบบนี้สักระยะหนึ่งอะค่ะ
ไม่
ค่ะ
เราจะกลายเป็นคนไม่มั่นใจไปเลยอะมันจะตะขิด
โอ้ย
ต่อให้เราพูดว่าเรามั่นใจในตัวเองเหมือน
ติดขัด
มั่นใจ
เราสะกดจิตเราท่องแล้วก็จะรู้สึกไม่ดีอยู่ดี
มั่นใจ
ฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนเก่ง
ฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนเก่ง
ฉันมั่นใจมาก
เราก็จะดูตัวเล็กลงถูกไหมคะ
ก็ไม่ได้
แล้วถ้าเราแบบอกพายไหล่พึงแล้วพูดว่าฉันไม่มั่นใจ
อืมตัวเล็กมาก
ยังไงมันก็มั่นใจเนาะ
ไม่มั่นใจ
ใช่ลองแบบว่าเหมือนแค่แบบเปลี่ยนปรับอะค่ะเอาร่างกายเนี่ยค่ะเอาไหล่ไปข้างหลังนิดนึงเงย
ค่ะ
ค่ะ
หน้าขึ้นสายตามองตรงหายใจแบบลึกๆ เนี่ยค่ะ
เรื่องบุคลิกภาพต้องถามคนนี้นะเนี่ยอ่า
ต่อให้มีคน ใช่ต่อให้มีคนมายืนว่าเราอะเธอไม่แบบเธอไม่สง่าเธอไม่เก่งเธอไม่อะไร
ค่ะ
ลองยืนแบบนี้แล้วมองหน้าเขา
เออมั่นใจอ่ะ
อืม
ใช่คนผู้ชมทางบ้านทำได้นะคะลองยืนแบบนี้แล้วแบบต่อให้มีคนมาว่า
ค่ะ อืม
เราก็ยังแบบ
เราก็จะรู้สึกดีกับตัวเอง
ใช่
ตอนนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็เริ่มกำลังทำแล้วนะคะ 5 4 3 2 มั่นใจอ่ะ
ค่ะ อ่ะร่างกาย
อืม
มั่นใจ
ได้แล้วแล้วจะมีการบำบัดยังไงอีกไหมคะ
ร่างกายลมหายใจสายตาใช่ไหมคะสิ่งที่อยู่ลึกๆข้างในของเราอะค่ะเราต้องบอกตัวเองทุก
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันที่เขาว่ามีเทคนิคที่เรียกว่า self talk เนาะแต่ว่าการ
ค่ะ
self talk บางทีเนี่ย สมองเราความคิดเรามีฤทธิ์เดชมากกว่านั้น
อืม
เราปรับแค่สิ่งที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยไม่พอ
ค่ะ
จริงค่ะ
ต้องเขียนออกมาเลยค่ะ
ใช่
ต้องเขียนออกมาเลย
ค่ะ
ฉันสวยฉันรวยฉันสวยฉันรวยฉันสวยฉันรวย
เอ๊ะ
อยากรู้ว่าให้เขียนในสิ่ง
เก๋ เคยทำตอนเด็กๆนะอันเนี้ยว่าแบบฉันเก่งฉันเก่งฉันเก่งเก๋เคยเขียนนะ
ค่ะ
นี่ไงถึงได้เก่งขนาดนี้ไง
ฮ่าฮะ
คือเขียนในสิ่งที่อยากให้ตัวเองเป็นหรือเขียนในสิ่งที่มองตัวเองคะ
เป็นคำถามที่ดีมาก
อยากรู้
3อย่างที่เราจะต้องแก้ที่เราจะต้องเขียนออกมานะคะสิ่งแรกก็คือฉันมีดีอะไร
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือมนุษย์เราเนี่ยจะทำอะไรก็ตามที่แสดงออกไปเนี่ยด้วยเหตุผลแค่ว่า1คือเราชอบเช่นเราชอบกินขนมเราก็จะทำเรา
ค่ะ
ค่ะ
ชอบช้อปปิ้งเราก็จะทำเนี่ยคือเราชอบเรา
อืม
ค่ะ
ทำเพื่อ support ความรู้สึกตัวเองเนาะอัน
ค่ะ
ค่ะ
ที่2ก็คือเราทำไปเนี่ยก็เพราะว่าคนอื่นชอบ
อืม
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 คือบางคนจะทำให้คนอื่น
ต้องแต่งตัวแบบนี้
ทำให้คนอื่นพอใจ
อืม
ใช่ แต่ถ้าทำอย่างที่สองบ่อยๆเนี่ย บางครั้งมันเหมือนเราเป็นทาสความรู้สึกของคนอื่นเนาะ
อืม
อืม
เราทำเพื่อ support ให้ทุกคนเขารักเราจังเลย เหมือนเราต้องรอให้คนอื่นมาบอกว่าเรามีดีอะไร ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆ
ค่ะ
เราจะไม่มั่นใจในระดับลึกค่ะ อันที่ 3เนี่ยที่จะทำให้เรามั่นใจในระดับลึกเนี่ยก็คือทำในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าเรารู้ว่าเราต้องทำอะไร เช่นอยากช้อปปิ้ง แต่โอ๊ยเงินไม่พอเราก็แบบควรจะแบบเก็บตังค์นะ
ก็ไม่ทำ
ถ้าเราห้ามตัวเองได้ค่ะ
ค่ะ
กลับบ้านไปในวันนั้น เราจะรู้สึกดีกับตัวเองว่า
อืม
อุ้ยเราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้
ค่ะ
หรือถ้าอยากช้อปปิ้งอันนี้เป็นทำเองบ่อยๆนะคะเวลาอยากได้อะไรมากๆเนี่ยจะหลอกตัวเองว่าได้แล้ว
ฮะ
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งอยากได้รถคันหนึ่งประมาณราคาแพงมาก30ล้าน
อืม
อ๋อ
แล้วคือยังไงเราก็ไม่มีตังค์ซื้อแน่นอนอยู่แล้วมันแพงมากเลยแล้วคราวนี้เพื่อนอ่ะ
อืม
สามีเขาซื้อให้
ค่ะ
แล้วเขาโทรมาบอกเราก็บอกว่านี่ฉันขอซื้อต่อได้ไหมเธอช่วยขับรถมาให้ฉันที่บ้านหน่อยฉันขอลองหน่อยเสร็จ
อืม
อ่า
แล้วเราก็ขึ้นไปนั่งบนรถพอไปนั่งบนรถเสร็จปุ๊บเราก็ขับ ฉันไม่ชอบเลยฉันขายต่อเธอแล้วกัน
อ๋อ อ๋อมันเป็นของฉันแล้ว
เราก็จะรู้สึกว่าแบบซื้อแล้วเราก็ไม่ชอบมันก็เลยรู้สึกว่าท้ายที่สุดเราก็จะไม่อยากได้
อย่างนี้ถูกไหมคะครูเปิ้ล
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ถูกนะคะ เขาดีลกับสมองจบเลยนะคะเนี่ย
เขาสามารถ
อ๋
อืม
คืองั้นแดน่าก็เป็นคนพิเศษเขาสามารถบอกตัวเองได้ทั้งเวลาเขาไม่สบายเขามี
อ ค่ะ
อืม
อาสาร่างกายว่าหยุดห้ามป่วยนะแล้วก็หายป่วยได้ด้วย
อืม
จ ริงๆจริงๆมันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆค่ะใจมันแบบ
ก็คือเรา
อืม
พลังจิตของเรามันเข้มแข็งมาก
ใจเป็น อะไรนะใจเป็น
ใช่ใจเป็น
ใจเป็นนาย
ใจเป็นนาย
นาย
กายเป็นบ่าว
กายเป็น
ใจ
อ่
บ่าว
เป็นนายกายเป็น
า
เออ
บ่าวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้สึกไม่มั่นใจแต่เราคุยกับตัวเองไปเรื่อยๆเราก็จะมั่นใจเอง
ค่ะ
และเราทำด้วยไงเหมือนถูกไหมเราแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แล้วเราก็อินกับมันด้วย
อืม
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 ก็เหมือนเราได้รับสิ่งที่เราต้องการแล้วบางครั้งจริงๆเราอาจจะไม่ต้องการมันจริงๆก็ได้
อืม อืม
ครูเปิ้ลคะ
แต่พอเราได้แค่อารมณ์นั้นนะคะก็พอแล้ว
ค่ะ
แต่ปัจจัยภายในแบบนี้บางคนก็มีมากจนเกินไปห จนทำร้ายตัวเองนะบางคนก็หลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าฉันเป็นคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีไหมคะ
หลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ใช่ก็เมื่อกี้ไดอาน่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากได้แล้วเขาคิดว่าเออเขาได้แล้วบางคนก็หลอกว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนมีชื่อเสียงซึ่งแบบว่าหรือว่าเราคิดว่าเราเป็นลูกใครอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นคนพิเศษ
อ๋อถ้าอย่างนั้นนี่เป็นบุคลิกภาพจะผิดปกตินิดนึงค่ะอันนั้นคือความผิดปกติที่บางทีอาจจะต้องแก้ค่ะต้องแก้แบบบำบัด
อ๋อ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของปัจจัยภายนอกเนี่ยคือเราเปลี่ยนได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ถาวรเท่ากับการเปลี่ยนเข้าไปถึงปัจจัยภายใน
มี ใช
ที่อยู่
่
ในระดับแบบลึกๆของเราก็คือที่ครูเปิ้ลแนะนำก็คือให้เริ่มจากการเขียนดิวกับสมองของตัวเองให้จบ
ใช่
แล้วมีวิธีการต่อเนื่องอีกไหมคะเพื่อที่เพราะว่าจอยเคยได้ยินมาอย่างเช่นว่าการที่เราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องใช้เวลา
ใช่ค่ะ
21 วันเพื่อที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเราเป็นคนใหม่
อืม
แบบ โลกเห็นเลยว่าเราเป็นคนใหม่จริงๆ
กฎ 21 วันเนี่ยใช้ได้แต่ว่าอาจจะ ยังใช้ได้ไม่ครอบคลุมกับทุกคนสังเกตไหมคะว่าบางคนเนี่ย ไปอยากไปบวชอย่างเงี้ยเนาะบวชแบบ3 พรรษาเลยต้องตื่นเช้าไปบิณฑบาตตี 5
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่พอสึกปุ๊บตื่นเที่ยงเลยก็
อ่า
อืม
มีอันนี้ค่ะก็คือเป็นเพราะว่าเราทำไปเพราะว่าเราทำตามกฎแต่เราไม่ได้ทำไปเพราะว่าเราทำเพื่อต้องการหวังผลความสุขจากจุดมุ่งหมายของเรา
ค่ะ
อ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อืว่าเราจะเปลี่ยนนิสัยให้ได้จริงๆเนี่ย
ม อืม
มันต้องเกิดจากความสุขและความเคยชินด้วย
อืม
ต้องฉายภาพในสมองเราก่อนเนี่ยคล้ายๆกันแต่อันนี้คือเขาเด็ดกว่าตรงเขาลงมือขับด้วย
อืม
ไม่เขาได้ขายเขาได้ตังค์ด้วยนะคะครู
เออ แล้วขายมีการขายต่อด้วยอ่ะ
ได้ขายต่ออีก
ขายต่อแต่ว่าเงินนี่เราเก็บไง
เออ จับเสือมือเปล่าดีเนอะเออได้มาแล้วก็ขายไปเออ
ใช่คือเห็นภาพชัดเจนว่าเราจะได้รับความสุขอะไรจากการเปลี่ยนแปลงนั้นแล้วก็ลงมือฝึก
อืม
21 วันอย่างเงี้ยเห็น
ค่ะ
อืม
ผล
เห็นครูเปิ้ลบอกว่านอกเหนือจากการคุยกับตัวเองให้จัดการกับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยมันมี exercise บางอย่างที่เราสามารถทำได้เพื่อให้ทุกๆวินาทีของเราที่เราจะก้าวต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยเป็นวันที่เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาลองฝึก exercise กันดีกว่านะคะมา
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่าแรกนะคะ isolate ช่วงหัวนะคะสายตามองตรงไปข้างหน้าหาจุดโฟกัสนะคะหันไปเฉพาะหัวนะคะแล้วหาจุดโฟกัสเช่นกันทุกที่ที่เรามองนะคะ มองเห็นจุดโฟกัส ต่อไปช่วงไหล่นะคะให้เราคิดว่าตรงไหล่ของเราเนี่ยมันมีเชือกผูกอยู่แล้วถูกดึงขึ้นข้างบนนะคะดึงขึ้นสูงๆเลย แล้วเราก็คิดว่ามีเชือกผูกอยู่ที่นิ้วของเราโดนดึงลงข้างล่างจินตนาการนะคะดึงลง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 เยอะๆเลยแล้วก็ ผ่อนคลาย ท่าที่3นะคะช่วงตัว ยืดตัวไปข้างหน้าเหมือนมีคนเอาเชือกผูกแล้วดึงไปข้างหน้า เยอะๆเสร็จแล้วก็มีคนดึงเชือกจากข้างหลังไปข้างหลังเหมือนกัน จนกระทั่งตัวเราจะถึงกำแพงด้านหลังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กลับมาที่ center ตรงกลาง ต่อไปนะคะคือช่วงสะโพกนะคะช่วงสะโพกเนี่ยเราจะทำท่า pose ท่าเหมือนเราเป็นนางแบบนะเป็นแดนเซอร์นะคะที่เราแบบมั่นใจ ใช้สะโพกแล้วเราจะบิดเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนเร็วขึ้น เปลี่ยนเร็วขึ้นนะคะ ท่าต่อไปก็คือ เข่านะคะ ย่อลง ขึ้นมา ย่อแอนขึ้น ท่าต่อไปนะคะ ให้เรายืนอย่างมั่นคงนะคะแล้วก็ ให้ไหลไปข้างหลังเชิดหน้าขึ้น สายตามองไปข้างหน้านะคะ หายใจเข้า ท้องป่องหายใจออก ท้องยุบ ท่านี้นะคะเราจะกางขาถึงช่วงไหล่เลยนะคะแล้วเราจะหายใจเข้าพร้อมกับเอามือเนี่ย ยกขึ้นพอประมาณ ความรู้สึกเหมือนเรากำลังแหวกอากาศนะคะและจินตนาการถึงสิ่งที่สวยงามพร้อมกับรอยยิ้มแล้วเงยหน้านะคะยิ้มค้างไว้15วินาทีนะคะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าเอามือจับไว้ที่หัวใจนะคะยืนแบบสบายๆนะคะเราต้องรู้สึกว่ามือเราเนี่ย รับรู้การเต้นของหัวใจนะคะหายใจลึกๆสบายๆ แล้วพูดว่าฉันคนนี้ทำได้แน่นอนฉันคนนี้สำเร็จแน่นอนจากเบาไปดัง3รอบค่ะแล้วไล่เลเวลเสียงของเราจากเบาไปดังเหมือนกันเป็นโอ้ แล้วก็ yes ด้วยท่าที่เรามั่นใจที่สุด
ฉันคนนี้ทำได้แน่นอนฉันคนนี้สำเร็จแน่นอนฉันคนนี้ทำได้แน่นอนฉันคนนี้สำเร็จแน่นอนฉันคนนี้ทำได้แน่นอนฉันคนนี้สำเร็จแน่นอนโอ้ yes นี่แหละค่ะปรบมือให้ตัวเองเลย
เป็นไงบ้างคะสามสาวของเราทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ทำได้แน่นอนค่ะ
ฉันคนนี้สำเร็จแน่นอนค่ะ
เลิศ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 ค่ะ
มีแต่พลังบวกทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปในแต่ละวันพอตื่นเช้าขึ้นมาถ้าคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็คล้ายๆกับเป็นการสะกดจิตตัวเองหรือว่าเป็นการคุยให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเองนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณเวลาที่ครูเปิ้ลเนี่ยสละมาให้พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยเก๋เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องได้ความรู้ไปเนี่ยไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นต้องหัดทำด้วยตัวเองทุกวันด้วยนะคะขอบคุณคุณครูเปิ้ลมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
Day.